หลากหลายเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงในยามสายกับรายการเล่าสู่กันฟัง 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทางสวทสงขลา 89.5 ไมซ์ FM กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะติดตามข่าวสาร เกี่ยวกับสงครามของประเทศอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะการติดตามข่าวสารแบบนี้เยอะๆก็ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ทางอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะ นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกนะคะก็ได้กล่าวถึงแนวทางการเยียวยาสภาพจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางในส่วนของกรมสุขภาพจิตว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้มีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันซึ่งก็เป็นวิกฤตทางจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบรวมไปถึงญาติของแรงงานที่เสียชีวิตค่ะกรมสุขภาพจิตก็ได้แบ่งกลุ่มในการดูแลคนที่มีผลกระทบทางจิตใจออกเป็น3กลุ่มโดยเฉพาะในช่วง2สัปดาห์แรกที่ประสบเหตุวิกฤตที่ต้องได้รับการดูแลโดยร่วมมือกับกระทรวงแรงงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดทีมแพทย์ทั้งในส่วนกลางแล้วก็กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆดำเนินการคัดกรองเพื่อประเมินสุขภาพจิตหากอาการรุนแรงค่ะก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาในการรักษาหรือพบจิตแพทย์ที่มีความรู้ทางสุขภาพจิตรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะที่รับฟังข้อมูลข่าวสารที่สร้างความสูญเสียสร้างความเสียใจสร้างความตกใจจนเกิดอาการหดหู่และเศร้าไปกับเหตุการณ์นี้ค่ะขอให้ลดการรับฟังข้อมูลข่าวสารให้น้อยลงหรือจำเป็นต้องรับการช่วยเหลือด้วยการหาเพื่อนพูดคุยเป็นการปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะประชาชนที่หดหู่แล้วก็เศร้าไปกับเหตุการณ์นี้หรือว่านอนไม่หลับค่ะสามารถที่จะปรึกษาได้ที่สายด่วน 1323 คนไทยในอิสราเอลหรือที่ www.watjai.com การตรวจสอบสภาพจิตใจหรือวิชาชีพโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้านค่ะ